สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องของแม่หมอลิลลี่นะคะ Device Tarot by แม่หมอลิลลี่นะคะ ก็มาทำคลิป Pick a card นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักอีกแล้วนะคะ เรื่องความรักเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนาะ โอเค เรามาให้ไพ่ช่วยกันดีกว่านะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อเรื่อง ใครที่อยากจะมาหาคุณมากๆอ่า ใครเอ่ยที่อยากจะมาหาคุณมากๆในตอนนี้หรือในช่วงเวลาใกล้ๆนี้ อ่า มาดูกันนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็ทำกองไพ่ Pick a card มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสามกองนะคะ อ่า ความหมายของไพ่ไม่เกี่ยวกับการทำนายใดๆนะคะ หากคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ แม่หมอเชื่อว่าดวงเราหรือพลังงานของเราค่อนข้างที่จะตรงกันเนาะ อืม โอเค คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ยังไงเลือกกองไพ่ที่มีพลังงานที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ บางคนอาจจะตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนอาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ โอเค ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ มันจะเป็นดวงของคุณเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แม่หมอก็ มีรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ แอดไลน์แม่หมอมาสอบถามหรือนัดคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แม่หมอจะใส่ ไลน์ ไอ ดี ไว้ในใต้ description ของทุกๆคลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากันที่กองที่หนึ่งเลยดีกว่านะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ อ่า วันนี้หัวข้อเรื่อง ใครที่อยากมาหาคุณมากๆ อ่า ใครที่อยากมาหาคุณมากๆนะคะ มาดูกัน ใครที่อยากมาหาคุณมากๆ ก่อนอื่น แม่หมอขอดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณตัวตนของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อ่า เดี๋ยวแม่หมอจะขอเปิดไพ่ทั้งหมดห้าใบนะคะ บวกกับไพ่ใต้สำรับหนึ่งใบ ตัวตนหรือพลังงานของคุณที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม แม่หมอก็หยิบมาก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นเก้าไม้เท้า ใบที่สองเป็น Strength ใบที่สามเป็น ราชินีถือไม้เท้านะคะ ใบที่สี่เป็น The World ใบที่ห้าเป็น The Wheel of Fortune โอเค ใต้สำรับนะคะเป็น The Tower โอเค แม่หมอมองว่า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หน้าตาดีนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีคนเข้าหาเยอะ เซ็กซี่ อ่า ดูดี ใครๆเห็นคุณแล้วก็อยากจะเข้ามาคุยด้วยเนาะ เพราะมีทั้ง The World แล้วก็ อ่า ราชินีไม้เท้านะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณนอกจากเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์แล้ว คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานเก่ง เนาะ แต่ อีกอย่างหนึ่งคือคุณมีค่อนค่อนข้างที่จะมีความ เขาเรียกอะไรเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะ ก็จะหาแฟนยากนิดนึง เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งเลือกมาก คุณคุณสมบัติของคุณค่อนข้างที่จะหาคู่ที่ที่ยากหน่อย อ่า ประมาณนั้นนะคะ แต่ให้เชื่อว่าคุณจะมีคู่นะคะ แม่หมอบอกเลยเพราะว่า The World มี The Wheel of Fortune นะคะ อืม ในเร็วๆนี้ค่ะ คุณอาจจะได้เจอคู่ของคุณ เพราะ The Tower มาแล้ว แม่หมอมองว่าไม่นาน อืม เขาจะมาหาคุณ อ่า ตอนนี้มันใกล้ละ คุณอาจจะเจอเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ยากมาตลอด มัน มันอาจจะไม่ใช่เฉพาะแค่ความสัมพันธ์นะ ในส่วนของเงื่อนไขของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าจะคบใครก็ ก็ได้ คุณจะเลือกแบบ เฮ้ย ถ้าไม่ตามสเปคฉันก็ไม่คบ เนาะ เพราะคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของความต้องการของตัวเอง คุณเชื่อเรื่องโชคชะตา เรื่องเนื้อคู่นะคะ คุณเชื่อว่าถ้ามันมีเดี๋ยวมันมาเอง อ่า อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วจากหน้าไพ่ที่ขึ้นแม่หมอเชื่อว่า เออ ใครคนนั้นนะคะ ในไม่ช้ากำลังจะมาหาคุณละ เพราะ The Tower มาใต้สำรับไม่นานค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของใครคนนั้นนะคะ ที่เขาอยากจะมาหาคุณมากๆนะคะ อืม คุณกับเขาเจอกันหรือยัง มาดูกันว่าพลังงานตัวตนของเขาเป็นยังไงก่อน อืม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ พลังงานตัวตนของเขานะคะ Knight of Cups นะคะ โอเค ไพ่ใบที่สองเป็น The Lover จริงๆนะ มีความแบบ <laughs> แม่หมอมองว่าเจอกันแล้วนะ จีบๆมาละ ใบที่สามนะคะ เป็นสิบดาบนั่น โอเค เดี๋ยวว่ากัน ใบที่สี่นะคะ เป็นสี่ไม้เท้า ใบที่ห้าเป็น The Emperor ใต้สำรับเป็น เด็กถือดาบ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง และผ่านเรื่องราวเจ็บปวดในเรื่องความสัมพันธ์มานะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะอ่อนโยนเนาะแต่ว่าการที่เขาสิ่งที่เขาแสดงออกมามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าคุณ รู้จักเขาแล้วแม่หมอมองว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณคบอยู่เลย นะคะ อาจจะเป็นคู่รักหรือแฟนของคุณ ซึ่งเขาเคยมีประสบการณ์ เรื่อง ที่ผ่านมาหนักหนาในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเคยหย่าร้างแยกทาง ถ้าถ้าไม่ถึงขั้นมีครอบครัวก็อาจจะเคยคบแบบนานแล้วก็ เลิกกันมา เขาค่อนข้างจะเป็นคนทำงานเก่ง อ่า มีอาจจะมีกิจการเป็นเจ้าของ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรืออาจจะเป็น อยู่ทางไกล อยู่ไกลกับคุณนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อยู่ไกลกันเนาะ แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติก น่ารัก เอาใจใส่ อ่า แม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างจะเด็กกว่าคุณ หรือมีความเป็นเด็ก หรือเป็นคนที่หน้าเด็ก นะคะ อืม อาจจะเป็นคนที่คบกันอยู่และรู้จักกันแล้ว แม่หมอมองบอกเลยว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณสองคนได้เจอกันแล้ว และ อาจจะเริ่มความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่ผ่านแบบ ถ้าคุยกันมาค่ะ ก็คุยกันมาสักพักละ ไม่ใช่เพิ่งคุยนะ แม่หมอมองเห็นเลยว่าคุยกันมานี่ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วอะ แต่ยังไม่ได้พัฒนาไปไกลมากนะ แต่คือรักกันแหละ แต่ยัง เหมือน เหมือนเริ่มคิดจริงจังอะค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นพลังงานของคนที่อยากมาหาคุณ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดเพิ่มนะว่า เขาคนนี้ค่ะ เขาอยากมาหาคุณ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ แต่แม่หมอมองนะว่าคนกองที่หนึ่งคือน่าจะเป็นคนรักของคุณ <laughs> ยังไงต่อดีนะ ใบแรก Temperance ใช่นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ Page of Swords นะคะ สามไม้เท้า อืม เดี๋ยวแม่หมอขอดู อ่า แม่หมอมองว่าคุณสองคนน่ะ รู้จักกันแล้วนะ คบกันอยู่อะ รักกันแล้ว ใบที่ห้าเป็น The High Priestess สิบดาบเนี่ย เขาเคยผ่านเรื่อง หรือเคยทะเลาะกัน หรือ คือเคยเจอ ความสัมพันธ์ที่แย่ๆกันมาหรือหย่าร้างเนาะ แต่ตอนนี้เขาอยากมาเริ่มความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณละ อ่า จริงๆค่ะ สิบเหรียญ อ่า โอเค ใต้สำรับเป็น The World นะคะ พลังงานของกองที่หนึ่งค่อนข้างชัดเจนนะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้คืออาจจะเป็นคนคนรักของคุณ หรือคนที่คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์รักที่ผิดหวังมา หรือเคยหย่าร้าง หรือเคยเลิกรากันมา อืม กับความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างจริงจังแล้วเลิกมา เออ แล้วเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ จากหนึ่งไม้เท้าสามไม้เท้าเป็นสี่ไม้เท้าค่อนข้างคิดจริงจังนะคะ ตอนนี้คุณสองคนน่ะ คือเขารักคุณแน่ๆอ่ะ เออ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ เขาอยากมีความเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ เออ เขา เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะคะ และคืออยาก อยากมี คือเห็นคุณเป็นบ้านน่ะ เออ อยู่กับคุณแล้ว คืออยาก อยากมีครอบครัวกับคุณเลย เพราะว่าสิบเหรียญคู่กับสองถ้วยมันค่อนข้างชัดเจนมากเลยอะค่ะ เขามีความมั่นคงกับคุณมากนะ คุณเป็นคนที่น่าค้นหามีเสน่ห์กับเขามาก ดึงดูดเขามากอะเออ แล้วแม่หมอมองว่าเขาอะค่ะ อยากมาหาคุณมากๆ อยากจะ action นะคะ เด็ก เด็กถือดาบหนึ่งไม้เท้าสามไม้เท้าสี่ไม้เท้าเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนว่า คนที่คุณคบอยู่นะคะ จะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วเขาจริงจังกับคุณรักคุณจริงๆ มีความมั่นคงกับคุณมาก เขาอยากจะมาหาคุณมากๆนะคะ โอเค ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกไพ่ของคนคนนั้นก็คือน่าจะเป็นคนที่คุณคุยด้วย แฟนคุณหรือสามีคุณหรือภรรยาของคุณนั่นเองค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ แม่หมอก็จะขอไปที่กองที่สองเลยเนาะ เพราะว่าแม่หมอมองว่ากองที่หนึ่งไม่ไม่มีคำถามนะคะ มันจบแหละ มันมันเคลียร์ อ่า กองที่สองนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครที่อยากมาหาคุณมากๆนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สองก่อนนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้ากองที่สองไม่ตรงก็ให้ไปดูกองที่หนึ่งหรือกองที่สามนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงเลยก็ให้ให้ให้ฟังเป็นความบันเทิง คิดว่าฟังเรื่องราวเรื่องราวสนุกของใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์แม่หมอได้ แม่หมอใส่ไลน์ ไอ ดี ไว้ในใต้ description ของทุกๆคลิปนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดเขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ มาดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สองกันค่ะ อืม โอเคใบแรกนะคะเป็นหนึ่ง หนึ่งดาบนะคะ ใบที่สองเป็น Justice นะคะ ไพ่ใบที่สามเป็นสีถ้วย ไพ่ใบที่สี่เป็น เด็กถือไม้เท้านะคะ โอเค ไพ่ใบที่ห้าเป็นห้าไม้เท้า ใต้สำรับเป็น The Chariot โอเค พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์รักมาค่อนข้างที่จะโชกโชนนะคะ มีทั้งผิดหวังและก็สมหวัง คือมันเหมือนว่าการที่คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่เหนื่อยยากมา แม่หมอขอมองเลยว่า ลักใดๆความยากนี้ค่ะ มันเกิดมาจากเออ ความพร้อมและความไม่พร้อมในความสัมพันธ์ของคุณมากกว่า แม่หมอมองว่าในอดีตนะคะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่มีความสัมพันธ์ คุณอาจจะมุ่งมั่นเรื่องอื่นอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนว่า ใกล้ๆนี้ค่ะ คุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะยุติธรรมกับคุณมากขึ้น เช่นในอดีตคุณอาจจะทุ่มเทให้กับความรักมาก คุณคิด คุณใส่ใจกับคนรักมากนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนเซนซิทีฟเลยแหละ อ่า แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนช่างเลือกนะคะ ช่างเลือกคือคุณคิดว่าคุณก็เอาแม่หมอมองเลยว่าคุณเป็นคน The Chariot ขึ้น คุณเป็นคนหน้าตาดี เพราะฉะนั้นคุณก็เลือก หน้าตาดีมีผ่านมั่นคงระดับหนึ่งละ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นระดับก็คือเป็นแม่ทัพอะทุกคนมันก็สูงเนาะ คุณก็อยากจะหาคู่ที่มัน เหมาะสมกับคุณอะอ่า แล้วคุณก็มองว่า ถึงจะต้องรอนานแค่ไหนหรืออะไรเงี้ย คุณก็ก็จะกลั่นกรองคู่ของคุณอะอย่างเข้มข้นเลยแหละ ไม่ใช่แบบเห็นสะดุดตาว่าแค่หน้าตาดีแล้วจะเข้ากับคุณได้ไหม คุณอย่างคุณค่อนข้างที่จะละเอียดคิดคิดเยอะอะค่ะ คิดเยอะเลยแหละว่า เออเขาจะเข้ากับคุณได้ไหมต่อไป เออถ้าคบกันยาวๆจะเป็นยังไง คุณค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนาะ โอเค อ่าแต่ที่สำคัญคุณหน้าตาดีแน่นอนค่ะ <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็หล่อคม เป็นผู้หญิงก็คือแบบเสน่ห์แพรวๆหน้าตาดี โอเค เรามาดูพลังงานของคนที่เขาอยากมาหาคุณมากๆดีกว่าว่าพลังงานตัวตนของเขาคนนั้นเป็นยังไง ใครคนนั้นเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรก The Lover เนี่ย ชอบมาดู ก็มีแฟนแล้วอะอืม มีคนคุยแล้วเนี่ย เนี่ย Queen of Cup ใครที่อยากมาหาคุณมากๆ พลังงานตัวตนของเขา ห้าถ้วย โอเค เหมือนกันเลย หนึ่งดาบ โอเค ไว้ที่ห้าเป็น แปดถ้วย ใต้สำรับเป็นแปดเหรียญ ใครคนนั้นของคุณนะคะ อีกแล้วแม่หมอมองว่าเขาก็เป็นคนรักของคุณเลยค่ะ ที่เขาอยากจะมาหาคุณ พลังงานตัวตนคือคนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนหวานนะคะ แต่มีความเซนซิทีฟหน่อยๆ ในบางครั้งนะคะ ถ้าเจอ อะไรที่มันแบบ กระทบกระเทือนจิตใจเขาหรือเช่น ถ้าไปเขาเป็นคนอ่อนอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณไปแข่งกับเขาไปแข็งแข็งนะ <laughs> พูดจาดุดันกับเขาไม่เกรงใจใคร ไม่เกรงใจเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกค่อนข้างที่จะแบบ เสียใจอ่ะ เออ แต่ว่า ถึงเขาจะเสียใจอ่ะ แต่เขาก็สามารถที่จะฮีลตัวเองได้นะ แล้วก็กลับมาสดใสเหมือนเดิม แต่เราอยากบอกเลยว่าให้ถ้าคบกับคนคนนี้ค่ะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนเซนซิทีฟนิดนึงนะ อ่อนโยนอ่อนไหวนิดนึงก็ให้ระมัดระวังคำพูด ถ้าถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณแล้วเขาเป็นคนในลักษณะแบบนั้นขี้น้อยใจ นะ ขี้น้อยใจ แต่เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่อดทนนะ อดทนกับความสัมพันธ์น่ะ แต่อย่างที่บอกละค่ะ มันไม่มีใครทนใครได้ไปตลอดเนาะ ยังไงก็ถ้าคบคนที่อ่อนไหวแล้วก็อ่อนโยนน่ะ ก็แนะนำให้อ่อนโยนกลับกลับไปกับเขาด้วย เออนะคะ โอเค เรามองว่า คนคนนี้เขารักคุณอยู่นะ เขามีความรักให้กับคุณอยู่ อ่า เดี๋ยวมาดูซิว่าคนคนนี้ที่อยากมาหาคุณมากๆอ่ะ เขาจะยังไงต่อ เอ๊ะ แล้วกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเป็นยังไงตอนนี้แม่หมออยากรู้ มันขึ้นว่าเขาก็มีความรักให้คุณอยู่นะ แต่ในความที่พลังงานของคุณมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูความสัมพันธ์กับคุณกับเขาดีกว่า เป็นยังไงสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงดีกว่า The Moon ก็ว่าอยู่ เนี่ยห้าถ้วย มันไม่ชัดเจนนะคะ The Chariot อ๋อ คุณสองคนอาจจะไกลกันด้วยนะคะ เคยทะเลาะกันมา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ว่าก็รักกันแหละ Tower ก็มา <laughs> โอเค แม่หมอขอเปิดทีเดียวเนาะสิบใบแม่หมอมาบอกดีกว่าว่า ได้อะไรบ้าง สำหรับความสัมพันธ์ของ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณกับเขา อืม โอเค ไพ่สำหรับเป็น Temperance นะคะ อ่า ไพ่ที่ หยิบมาได้สำหรับแม่หมอถามนะคะว่าแม่หมอยังมีความแคลงใจในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ว่าคบกันแบบไหนหรือความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะไหน แม่หมอก็เจอนะคะ คือไพ่ใบแรกเป็น The Moon คู่กับ The Tower นะห้าถ้วย แล้วก็ Queen ราชินีถือไม้เท้า The Chariot เด็ก เด็กถือดาบ อ่า แล้วก็มีสามดาบคู่กับ Death and Rebirth The Lover คู่กับหนึ่งเหรียญ เรามองว่าเขากับคุณนะคะค่อนข้างจะอยู่ไกลกัน อ่า แล้วก็ติดต่อกันทางออนไลน์ อ่า นานๆ นานๆถึงจะได้เจอกันสักที ค่อนข้างจะนาน แล้วเหมือนว่ามีเหตุเพิ่งทะเลาะกัน อาจจะทะเลาะกันด้วยความที่ว่า มีใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ไม่สามารถให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ได้ อืม หรือใครคนนี้อาจจะหน้าตาดีมีเสน่ห์จนทำให้อีกคนหนึ่งอะไม่ไว้วางใจ เออ มันเลยทำให้ทะเลาะกัน อ่า ความสัมพันธ์ของคุณที่คุณอยากมาหากับเนี่ย คุณกับเขาเป็นอย่างเงี้ย สลับพลังงานสลับกันได้นะคะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะคะ จากที่เคยทะเลาะจากที่ไม่เคยชัดเจนมันจะดีขึ้น แม่หมอก็เลยบอกว่าคนที่อยากจะมาหาคุณมากๆค่ะ น่าจะเป็นคนที่คุณคบกันแล้วก็เพิ่งมีปัญหากันน่ะ อ่า อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เขากำลังจะอยากเดินทาง คิดแล้วว่าจะเดินทางมาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ แม่หมอมองเลยว่าให้เลยว่าไม่นานมากนะคะ เพราะเด็กถือดาบคู่กับชาริออตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาอยากมาอยากพุ่งมาหาคุณอยู่แล้ว แล้วก็มีไพ่ราชินีถือไม้เท้าอีกก็อยากจะพุ่งมาหาคุณ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองคุยคุยดู หนึ่งเหรียญก็มา เพราะฉะนั้นความสำคัญ ความสัมพันธ์นี้น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดีขึ้น แต่อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปในลักษณะที่แบบ รวดเร็ว แต่แม่หมอมองอาจจะมองว่ามันมั่นคงขึ้นเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่สอง คนที่คนใครที่อยากจะมาหาคุณมากๆก็น่าจะเป็นคนที่คุณเพิ่งทะเลาะไปนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาที่กองที่สามดีกว่า ทุกคน อันนี้ใช่ไหม โอเค กองที่สามนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่จะอยากมาหาคุณมากๆนะคะ ใครที่อยากมาหาคุณมากๆนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวมนะคะ ทุกคนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้เลือกกองที่มีพลังงานที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ ถ้ากองที่สามไม่ตรงให้ไปดูกองที่หนึ่งกองที่สองนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เลยก็ให้ฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ อย่าคิดมากนะคะ ให้รับพลังบวกไปมากกว่าอะไรเงี้ย หรือมาฟังเรื่องราวสนุกๆ อย่าคิดมากเนาะ ไม่ซีเรียส โอเค แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ถ้าอยากให้มันตรงกับดวงของคุณก็แอดไลน์แม่หมอมาสอบถามได้นะคะ แม่หมอใส่ ไลน์ ไอ ดี ไว้ในใต้ description ของทุกๆคลิปแล้วนะคะ อ่า โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามในหัวข้อใครที่อยากมาหาคุณมากๆนะคะ อ่า มาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สามก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อืม โอเค แปดไม้เท้า อุ๊ย ขอโทษค่ะ แม่หมอ ไพ่มันปนมา อ่า โอเค <laughs> ขอโทษจริงๆ ไพ่มันปนมา อ่าใบที่สองนะคะ ใบที่สามเป็น Tower ใบที่สี่เป็นหกถ้วย พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ของคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ได้ไหมขยับหน่อย โอเค สิบดาบ โอเค ใต้สำรับเป็น The Moon คุณเพิ่งเจอเรื่องราวที่มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดแย่มาคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆมานะคะ เออ แต่แม่หมอมองเลยว่าการที่คุณทะเลาะมาด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณเชื่อไหมว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณกลับมาคนเก่าของคุณ อืม แม่หมอมองเลยว่าตอนนี้คุณยังคิดถึงคนเก่า คุณมีปัญหากับคนเก่าๆของคุณแหละ และก็ยังตัดกันไม่ขาด ปัญหาที่เกิดขึ้นมันมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณค่อนข้างที่จะผ่านความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขาจะขอโอกาสกลับเข้ามานะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อสื่อสารคุณมา พลังงานตัวตนของคุณ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในความสัมพันธ์นะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คุยเก่งนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อ่า แม่หมอบอกอย่างนั้น แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ย คุณยังอยู่ในช่วงที่แบบเพิ่งผ่านเรื่องราวเจ็บปวดมา เออ นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของคุณ ที่อยากจะมาหาคุณมากๆดีกว่า ใช่คนเดียวคุณที่ทะเลาะด้วยหรือเปล่านะ <laughs> มาดูกัน เออ ใช่คุณที่ทะเลาะคนเดียวกับคนที่คุณทะเลาะด้วยหรือเปล่า มาดูพลังงานตัวตนของเขากันนะคะ เออ คุณสิบดาบดูดิ <laughs> อ่า เก้าเหรียญ เนี่ย สิบดาบเหมือนกันเลยอะ ทะเลาะกันมาใช่ไหม สามไม้เท้า คิงถือดาบ พลังงานตัวตนของเขานะคะ The Chariot โอเค แม่หมอรู้ละ เขาเป็นคนเจ้าชู้ หน้าตาดี ใช้อาอ่ะแต่เป็นหน้าตาดีขี้หึง คุณกับเขาเพิ่งทะเลาะกันมา เพิ่งจบความสัมพันธ์กันมา แต่เหมือนเขาก็ยังรอคุณอยู่นะ อ่า คือฝั่งคุณก็อยากคุยกับเขา ฝั่งเขาก็รอคุณเนาะ แต่เหมือนความสัมพันธ์อย่างเงี้ย คือจริงๆเขาเป็นคนเจ้าชู้ที่ขี้ขี้หึงนะ เออ แม่หมอก็งง เขาอยากจะกลับมาง้อคุณ อยากเดินทางมา เขาเป็นคน เขาเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ เจ้าชู้ เจ้าชู้หน่อยๆ อ่า แม่หมอจะไม่ปรามาสใครว่าเจ้าชู้มากๆ เจ้าชู้หน่อยๆ ขี้หึง เขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เออ ถ้าใช่น่าจะเป็นคนที่อยากจะมาหาคุณมากๆอ่ะ คุณเพิ่ง คนที่เพิ่ง อ่ะขอโทษ คนที่คุณเพิ่งจะทะเลาะกันไปแม่หมอมองเลยว่าทะเลาะกันแรงอยู่นะสิบดาบขึ้นทั้งคู่เลยอ่ะเอ้ยแต่ก็ยังรอกันและกันอยู่นะ เออกลับมาเคลียร์อะไรเงี้ยแม่หมอมองว่าเขาอยู่ไกลจากคุณ นะคะเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอยู่ไกลจากคุณ ดูดีมีเสน่ห์หน้าตาดี อ่ามีฐานะมั่นคงขี้หึงแต่เป็นคนที่ชอบ คือเป็นคนใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แต่แอบขี้หึง เออเขาเป็นคนรักคนคนนี้คือคนที่ เขาอยากจะมาหาคุณมากๆแม่หมอขอดูความสัมพันธ์กับคุณหน่อยและอยากรู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรคะมีปัญหากันเรื่องอะไรเอ่ยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม อืม เดวิลโอ้โห อ่า Hanged Man ความสำคัญความสัมพันธ์ของคุณเขาโอเคห้า เหรียญ เด็กถือดาบ Queen ถือไม้เท้า Hierophant อืม แม่หมอเข้าใจละหนึ่งดาบ เก้าเหรียญ Strength สี่ถ้วยค่อนข้างจะชัดเจนมากนะแม่หมอ สิบ ไม้เท้าใต้สำรับไพ่ที่เปิดเจอใบแรกนะคะเป็น The Devil ใบที่สองเป็น The Hangman ใบที่สามเป็นห้าเหรียญใบที่สี่เป็นเด็กถือดาบใบที่ห้าเป็นราชินีถือไม้เท้าใบที่หกเป็นไพ่ไพ่พระนะคะ Hierophant ใบที่เจ็ดเป็นหนึ่งดาบใบที่แปดเป็นเก้าเหรียญ ใบที่เก้าเป็น Strength แล้วก็ใบที่สิบเป็นสีถ้วยแม่หมอเห็นเลยว่าความสัมพันธ์นี้เมื่อกี้แม่หมอถามอยากรู้นะว่าคุณสองคนทะเลาะกันเรื่องอะไรมีปัญหาแม่หมอมองเลยว่าความเจ้าชู้ของเขาแหละ คุณอยากให้เขาหยุดความเจ้าชู้เขาก็กำลังคิดแหละว่าจะหยุดความเจ้าชู้ให้คุณได้ไหมแต่เขาก็มองว่ายากแหละเพราะเขาอะรักความเป็น คือเขารักความเป็นส่วนตัวรักชีวิตแบบโสดอะอ่าอย่างเงี้ยเขายังรักเขายังห่วงแหนอยู่อะเขารู้สึกว่าเขายังอยากจะใช้เวลา ไปกับตัวเองมากอะเขาเป็นคนแบบ แปลกเนาะ คืออยากมีความสัมพันธ์อะแต่ยังยัง <laughs> ไม่หมอไม่อยากจะแบบคอมเมนต์อะไรมาก ยังเป็นคนที่เจ้าชู้แล้วก็ยังอยากใช้ชีวิตเสเพลเสเพลหน่อยๆอยู่เนาะอันนี้แม่แม่หมอก็มองไปตามหน้าไพ่มันขึ้นอย่างนั้นเนาะ แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่แบบมาถึงเวลาแล้วคุณที่คุณไม่ยอมละ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่โอเคกับพฤติกรรมเขาอะ แล้วคุณก็มองว่าตัวคุณเองก็สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์อ่าถ้าเป็นผู้ชายก็คือกลับกันกันนะคะว่า เออ พลังงานมันกลับด้านกันได้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ยอมละในครั้งเนี้ยคุณไม่โอเคกับพฤติกรรมของเขาอะคุณอยากให้เขาปรับปรุงตัวอันนี้คือความสัมพันธ์ของคุณที่อยากมาหาคุณนะคะแม่หมอมองเลยว่าคนที่อยากจะมาหาคุณของชาวกองที่สามคือคนที่คุณเพิ่งทะเลาะด้วยแล้วเขามีความเป็นคนเจ้าชู้ เสน่ห์แพรวๆเนาะใช้ชีวิตแบบเออปาตุ้งปาร์ตี้หน่อยหรือไม่ก็ชอบแบบสังคมอะค่ะ คือคุณอยากให้เขาปรับตัวเป็นแบบ เลิกนิสัยเนี่ยเขาก็ยังคิดแหละว่าเขาจะทำให้คุณได้ไหมแต่เขาก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะปรับปรุงตัว เออส่วนคุณก็คงจะไม่ยอมแล้ว เออคุณก็เริ่มที่จะแบบพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมันไม่โอเค อ่ากองที่สามคน ใครที่อยากจะมาหาคุณมากๆก็น่าจะเป็นเขาคนนี้นะคะโอเคค่ะ ขอโทษค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก็ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ